โอ้ยนี่แม่งกลิ่นชิบหายเลยเว้ยเมาดีจังเว้ยวันนี้ สามกระป๋องอยู่เลยวันนี้
แบมหิวข้าวอ่ะอยากกินพะโล้อ่ะ
โอ้โห
พะโล้ยายนง
พะโล้ยายนง
สี่กระป๋องเองว่าเดี๋ยวจะเมาเกินไป
อย่าลืมตกของหวานด้วยส้มๆด้วยลูก
โอเคแม่
อยากกินผลไม้อะครับ
โดนห้ากระป๋องก็จำอะไรกันไม่ได้เลยทีเดียว
สปริงอยากกินแบบว่าเชอร์รี่อะไรแบบเนี้ย
เชอรี่ใช่เชอรี่
ใช่
โอ้ยครึ่งลังเลยจะเมาแย่นะเดี๋ยวอีกวันจำอะไรไม่ได้ยุ่งเลย
ลุงลุงนี่เบิ่มจัดลุง
พี่แบมแบมชอบดอกไม้ไหมคะ
ชอบชอบ
ชอบดอกอะไรเหรอคะ
ดอกอะไรดีอ่ะอันนี้
แต่ดูเหมือนพี่เฉินชอบดอกอะไรนะสปริง
อะไรนะบุตร
พี่เฉิน
สบา
อ๋อ
แปลว่าดอกไม้หรือเปล่า
เฮ้ยนี่อีกนิดเดียวจะลังแล้วนะเว้ยอีกนิดเดียวจะลังแล้วเว้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวจะครบลังเลย
ชอบชอบดาราหรือเปล่าดารา
เอ้ย
ดาราชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่ออะไรหรอ
ชอบค่ะ
ยาย่า
โอ้โห
แล้วยาย่านี่ชอบกินผลไม้อะไรเหรอคะพี่แบมแบม
ชอบกินส้มๆกับเชอรี่
โอ้ยอีกสองขวดครบลังพอดี
รายการไอรายการไอดอลไฟป่ะพี่อันนี้
สวนเอาสวนเอา
อ่ะปะอันนี้อะไรอ่ะ
คืนนี้มีอ้วก
อ่าไม่รู้
นี่ ten fight ten แล้วนะเนี่ยเนี่ยเมาจัดเลยกู
มีแต่นักมวยตัวเป้งอ่ะ
สั่งยังเนี่ยสั่งยัง
ยังเลยเมาลึกเลยวันนี้ไม่สั่งหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่สั่ง
คุยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เออวันนี้คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่ได้
พี่ว่าเพื่อนมึงแน่นอน
เออ วันนี้คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
เอาแล้วที่เดียวนักร้องส่วนตัวไว้นี่ยังต้องร้องอยู่ปะคะเนี่ย
มันเฟี้ยว
เออถ้าแบบ
ไม่ได้เลย
นี้เราเสียเวลาแย่นะคะเนี่ย
รวมญาติ
จำอะไรไม่ได้ด้วย
จำอะไรไม่ได้แล้ววันนี้โทนี่พี่มันลืมหมดแล้ววันนี้
เมาที่งานเมาไง
เออแม่งดื่มเยอะไปหน่อยเว้ยเอ้ยอยากตายเว้ย
น้อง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 
ที่เมาอีกแล้ว
คณะเชิดสิงโตอ่ะตอนเนี้ย
น้องมิ้นน้องมิ้น
อีกคนนึงหมออีกคนนึงมาริ
หมออะไรนะ
ร้อน
คุณทำอะไรน้อง
หมออะไรนะหมอย้อยปะ
ก่อนหน่อยร้านเชี่ย
โอ้โห
ช่วงนี้เขาไปโรงพยาบาลบ่อยเหรอคะไม่ค่อยสุขภาพไม่ค่อยดีนี่
ใช่ แล้วก็เพยๆด้วยชื่อจีนจีนหน่อย
เพยเพยเหรอ
ไหนมันอยู่ไหน
อันนี้หมายถึงดารา
ลังพอดี
ใช่ไหมคะเนี่ย
กล้าสู้หน้าป้ามีคดีอยู่ไหม
พี่โปอะไรเนี่ยซื้อสิบแถมสองด้วยอ่ะ
เกลเหรอดูทรงแล้วลูกแม่ว่าไม่น่าสั่งเมาลูกจะเมาหลับ
หนูก็ว่าไม่น่าสั่ง
น่าจะเมาทุกครั้งที่เจอแล้วแหละตอนเนี้ย
ใช่
มึงดื่มหนักเว้ยดื่มหนักทุกวันเลยนะบอกไว้ก่อน
เหม่อปะ
โจเบิกมอไซค์ให้แป๊บนึงดิ
ไม่เหม่อค่ะ เต็มเต็มหน้าเลย
ตอนนี้เป็นไงเฮียตอนนี้เป็นไงโสดไหม
พี่พี่ปาปล่อยหน่อยพี่
เอ้ยพูดอะไรอะฟังรู้เรื่องไหม
นี่
ตอนนี้เป็นไง มีคนของหัวใจหรือยัง
ไม่พูดอะไรวะไอ้คนนี้ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
สีตีตีเมาด้วยลูกเอ้ยไม่ถามไม่ตอบคำถามเนี่ยลูก
ภาษาญี่ปุ่นนะแม่อะไรนะมิกงมิโกะอะไรปะ
จริงๆ คนเมามาพูดความจริงไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ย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 
เฉิน
เอ้ยหลอหลอเสียงดังมากเนี่ยคุณก็เลยว่ะน้อง
เมาแล้วเนี่ย โอ้เมา
เออเมาแล้วเลย
เราเล่นทางเดียวกันดิ
มีมีข้าวกินฟรีอยู่ไหมที่บ้านเนี่ย
เอ้ยเยอะเลยมีมีเลย มาเป็นข้าวแกงเลย
เขาเมามาก
เมียน้อย เมียน้อย พี่เขาดื่นแล้วพี่พี่เตพี่เต
ไม่น้อยหรอกที่พูดมาสิบสองคนแล้วไม่น้อยหรอก
เฮ้ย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 เมียน้อย
แม่อย่าเต้นสิแม่
ไม่ได้ฟิวได้
แม่อยู่ข้างหนูแม่อยู่ข้างหนู
โอ้ยนี่ไม่ใช่ฐานแล้วล่ะ
พี่เท่านิดนึง
เมียน้อย
เมียน้อย
ฮึบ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 
เมียน้อย
เฮ้ยเขาของชุดหมดแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เขานิ่งไปแล้วแหละมารี
เฮ้ยเฮ้ยเอาน้องได้หน่อย
ไม่มีสติแล้ว
ไปแล้วเหมือนคุยกับคนบ้าแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย
อุ้ย